มีโยมคนหนึ่ง มาเล่าให้ฟังว่า เธอรู้สึกเหนื่อยล้ามาก เพราะว่า พยายาม ทำตัวให้ถูกต้อง พยายามทำตัวให้ถูกใจผู้คน ที่เกี่ยวข้อง อยากจะให้คนอื่นเขา พอใจ หรือว่าโปรดปราน แต่พอทำไปทำไปถึงจุดหนึ่ง ก็รู้สึกว่า ยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์ เพราะว่า ทำให้คนอื่นถูกอกถูกใจก็จริงแต่ว่า กลับเมินเฉย ความต้องการของตัวเอง พูดง่ายคือว่าทำให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขแต่ตัวเองนี่กลับทุกข์ แล้วก็เลยเกิดความรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็เลยถามขึ้นมาว่าเนี่ย ทำไม ฉันจึงพยายามอยากให้คนอื่น รักฉัน หรือว่า ชอบฉัน ทำไมถึง มีความรู้สึกอย่างนั้น ซึ่งถ้าจะ เราก็เลยตอบไปว่า ลึกๆเนี่ยเราก็ กลัวคนอื่นเกลียด กลัวคนอื่นเนี่ย ไม่ชอบ กลัวใครต่อใครไม่พอใจในตัวเรา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ก็เพราะว่าลึกๆเนี่ยก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของตัวเองเท่าไหร่ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็น ไม่ได้เห็นว่าตัวเองมีคุณค่า มีความสำคัญ ก็เลยอยากจะให้คนอื่นมาช่วยยืนยัน ว่า เธอเป็นคน ดีเป็นคนมีคุณค่า คนเราเนี่ยถ้าหากว่า เห็นคุณค่าของตัวเองรู้สึกภูมิใจในตัวเอง นะ มั่นใจใน ความดีหรือคุณค่าของตัวเองเนี่ย ก็ไม่เรียกร้องไม่ปรารถนาให้ใครมาช่วยยืนยัน ว่ามีคุณค่าว่ามีความสำคัญ แต่พอไม่เห็นตัวตรงนี้ ไม่เห็นว่าตัวเองมีตรงนี้ ก็เลยต้องการให้คนอื่นมาช่วยยืนยันค้ำยัน ว่าเธอเป็นคนสำคัญ เธอเป็นคนมีคุณค่า และวิธีที่จะทำให้คนอื่นเขายืนยัน ว่าเธอมีคุณค่าเธอมีความสำคัญก็คือว่า ทำให้เขารักทำให้เขาพอใจ ซึ่งถ้าหากว่ามีแค่คนสองคนก็ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่า พอปรารถนาการยืนยันค้ำยัน ของผู้คนทั้งหลายโดยเฉพาะ เพื่อนฝูงมิตรสหาย มันก็ต้อง นะเกิดความเหนื่อยล้าเป็นธรรมดา เพราะว่า ผู้คน ต่างๆนั้นก็ มีความชอบมีความพอใจ ไม่เหมือนกันมีนิสัยใจคอแตกต่างกันมีรสนิยมแตกต่างกัน ยังไม่ต้องพูดถึงความคิดความเห็น ถ้าหากว่าต้องการทำให้คนอื่นเขา โปรดปราน ทำให้เขาพอใจในตัวเรา ด้วยการทำให้ถูกใจเขา มันก็ เป็นเรื่องยากมาก นอกจากจะต้องเหนื่อยที่จะทำให้คนอื่นถูกใจแล้ว พอพบว่า บางคนเขา บางอย่างเราทำแล้วไม่ถูกใจเขา อาจจะถูกใจคนอื่นแต่ไม่ถูกใจคนนี้ มันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา คนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองหรือว่าไม่มั่นใจใน คุณค่าของตัวเองเนี่ย ก็ต้องคอยแสวงหาการยอมรับจากผู้คนมากมาย และวิธีที่ทำให้คนอื่นยอมรับคือ ทำให้เขาพอใจทำให้เขาถูกใจหรือทำตัวให้เป็นที่น่ารัก เป็นที่รักในสายตาของเขา ซึ่ง บ่อยครั้ง ก็ลืมความต้องการของตัวเองไป เช่นเวลาไปเที่ยวที่ไหน กับเพื่อนๆก็ไม่เคยบอกความต้องการของตัวเองเลยนะว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนตรงไหนที่ดี เพื่อนถามก็บอกว่าแล้วแต่เพื่อน ไปกินอะไรกับเพื่อนๆ ก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองนี่อยากกินอะไร เพื่อนถามก็บอกว่าแล้วแต่เพื่อน แล้วสุดท้ายก็ได้ไปเที่ยวในที่ที่ตัวเองก็ไม่ชอบ หรือว่ากิน ของที่ไม่ได้ถูกใจตัวเองหรือถูกปากตัวเองเท่าไหร่ อันนี้เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับ คนที่ ปรารถนาการยืนยัน ค้ำยัน จากผู้อื่นว่าตัวเองมีคุณค่า และสุดท้ายก็อดไม่ได้ที่ต้องเกิดความรู้สึก แคร์สายตาของคนอื่น ว่าเขาจะมองเราอย่างไร จะไวมากเลยนะต่อ ความไม่พอใจ ที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของคนอื่น ทำอะไรแล้วคนอื่นก็ไม่พอใจก็จะรู้สึก ไม่สบายใจ รู้สึกลังเลใจ เพราะว่าปรารถนาจะให้คนอื่นเขาโปรดปราน ซึ่งอีกความหมายนึงคือกลัวเขา ไม่ชอบกลัวเขาเกลียด นะ ทั้งที่การที่เรา เป็นตัวของตัวเองเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่ไหนอยากจะกินอะไร มันก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเขา รังเกียจเดียดฉันอะไรเราเลยนะ แต่เป็นเพราะต้องการ ตามใจผู้คน ไปทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆและตามใจทุกคนด้วย มันก็เลยเหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยเพราะตามใจอย่างเดียวแต่เหนื่อยเพราะว่า ลืม ความปรารถนาของตัวเอง ตามใจคนอื่นแต่ว่าไม่เคยตามใจตัวเอง แม้ในเรื่องเล็กน้อยมันก็เลยทุกข์นะ รากเหง้าของ ความทุกข์ที่ว่านี้นะ ก็คือการที่ ตัวเองเนี่ยไม่มีความ มั่นใจ ในตัวเอง ไม่มีความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะอะไรนะก็เพราะว่าชอบมองแต่เห็นข้อผิดพลาด มองเห็นแต่ข้อผิดพลาดของตัวเองมองแต่เห็นแต่ข้อตำหนิของตัวเอง นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ หรือว่า เรื่องที่ดูเหมือนสลับสำคัญ คนประเภทนี้ที่จริงก็ มีคุณงามความดีไม่ใช่น้อยนะ แล้วก็มีความสามารถมีจุดแข็งมากมาย แต่มองไม่เห็น เห็นแต่จุดอ่อนเห็นแต่ข้อตำหนิเห็นแต่ข้อผิดพลาด ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองนี่ไม่ค่อยมีคุณค่า แต่ว่าปุถุชนนะมันก็มีสิ่งหนึ่งนะที่ภาษาสมัยใหม่เรียกว่าอัตตา พอมีอัตตาเนี่ย หรือความรู้สึกตัวกูเนี่ย ขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับทุกคนเนี่ย มันก็ทนไม่ได้นะที่ จะรู้สึกว่าตัวกูไม่มีคุณค่า นั้นจึงต้องพยายามที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อให้ ตัวกูนี่มีคุณค่าขึ้นมามีความสำคัญขึ้นมา วิธีการหนึ่งก็คือการทำให้ใครต่อใครมา ชื่นชมยินดีในตัวฉัน นะเห็นคุณค่าของตัวฉัน ก็เลย มีอาการที่เรียกว่าแคร์สายตาของคนอื่น อยากจะทำอะไรก็ตาม ที่ทำให้เขาโปรดปรานให้เขายินดีให้เขาชื่นชม ให้เขารัก เพราะ คิดว่าด้วยวิธีการอย่างนี้เท่านั้นนะที่มันจะไปเติมเต็ม ความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสำคัญ ทำให้อีโก้หรืออัตตาได้รับการตอบสนอง ว่าฉันมีคุณค่า แต่ก็ อย่างที่พูดนะไอการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ สุดท้าย ตัวเองก็เหนื่อยล้า เพราะได้แต่ตามใจคนอื่น ไปทุกเรื่อง แต่ว่า ลืม สิ่งที่ เป็นความสุขของตัวเอง งั้นถ้าเกิดว่าตราบใดที่ยังมองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง เห็นแต่ข้อตำหนิเนี่ย มันก็คงจะ หาความสุขได้ยาก ถามว่าจะทำยังไงนะถึงจะ ไม่กลัวคนเกลียดนะทำยังไงถึงจะ ไม่แสวงหาความ ชื่นชมสรรเสริญ ของผู้คนหรือทำไงถึงจะไม่แคร์สายตาคนอื่นมาก ทางออกคือว่าต้องรู้จักนะมองตัวเองในทางบวกบ้าง นะเห็นตัวเองในทางบวกบ้าง หลายคนก็ เป็นคนดีเป็นคนที่ มีน้ำใจนะ แต่ว่า ไม่เห็นความดีของตัวเลย เพราะว่าชอบมองลบนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มรู้จักมองบวกนะว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าอย่างไร นะมีสิ่งดีๆอย่างไร มันก็จะทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองขึ้นมา เกิดความรู้สึกมั่นใจนะใน คุณค่าของตัวเองหรือมั่นใจภูมิใจในตัวเอง ซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนต้องการอยู่แล้ว นะอัตตาตัวตนเนี่ยมันก็ปรารถนาสิ่งนี้อยู่แล้ว แต่เราไม่ต้องไปให้ใครมา ยืนยัน นะ เราสามารถที่จะ เกิดความรู้สึกภูมิใจในตัวเองได้ โดยเพราะถากว่า เป็นคนที่ทำความดีนะมีน้ำอกน้ำใจอยู่แล้ว มันก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนอกจากว่าการที่มาเห็น นะความดีของตัวเอง นะเริ่มรู้จักมองบวกบ้าง นี่พอเห็นคุณค่าเห็นความดีของตัวเองมีความมั่นใจแล้วเนี่ย ในการที่จะไป รอคอยคาดหวัง คำยืนยัน จากคนอื่น มันก็น้อยลง บางคนเนี่ย คนเราก็มีวิธีการในวิธีการที่จะ แสวงหา การยอมรับจาก คนรอบข้าง นะหลายวิธีด้วยกัน นะนอกจากการทำให้ คนอื่นถูกใจ หรือการ ทำตัวให้เป็นที่พอใจของผู้คนแล้ว วิธีหนึ่งที่หลายคนนิยมใช้คือว่าการ สร้างภาพ อาจจะสร้างภาพด้วย การใช้ของหรือสินค้าแบรนด์เนม เดี๋ยวนี้สินค้าแบรนด์เนมเป็นที่ปรารถนาผู้คนมากเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่จะช่วยเสริมสร้างภาพตัวตน ให้ดูดี โดย ไม่ต้องใช้ความพยายามมากขอให้มีเงินก็แล้วกัน ซื้อใช้ของราคาแพงหลายแสน หรือบางทีเป็นล้านไม่จะเป็นกระเป๋าสะพาย ไม่จะเป็น เสื้อผ้ารองเท้า หรือว่านาฬิกาอะไรก็ตามที่มัน แสดงปรากฏต่อคนภายนอกที่ทำให้คนอื่นเขามองแล้ว เราดูดีเนี่ย อันนี้เป็นวิธีการที่เติมเต็มในความรู้สึกว่าฉันมีคุณค่าขึ้นมา แต่สำหรับคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าเชื่อมั่นในความดีของตัวหรือว่าเห็นว่าตัวเองมีความสามารถอยู่แล้วเนี่ย เขาจะไม่มีความเรียกเขาจะไม่มีความกระตือรือร้นที่จะไปสร้างภาพ ด้วยวิธีนี้เลยนะ เพราะว่าพอมีอะไรเป็นแก่นสารอยู่ภายในแล้ว นะมันไม่เป็นต้องไปสร้างภาพด้วย สินค้าแบรนด์เนม หรือว่า ด้วยรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ หรือว่าด้วยสิ่งที่เป็น เครื่องบ่งชี้ที่ฉาบฉวย เช่นรถเบนซ์ นะหรือว่า ยศศักดิ์อัครฐาน ไอ้พวกนี้มันเป็นเปลือกนะซึ่งมันจะมีความหมายก็เฉพาะสำหรับคนที่ ข้างในนี่กลวงนะไม่มีคุณค่าหรือไม่สึกเห็นคุณค่าของตัวเอง แต่ถ้าข้างในเนี่ยนะ เรียกว่า มีความมั่นอกมั่นใจนะในความดี ในความสามารถแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องการสิ่งภายนอกที่จะมา สร้าง ภาพตัวตนให้ดูดี แต่บางคนก็ใช้วิธีอื่นนะก็อย่างที่โยมคนนี้แกก็ทำก็คือ การ ทำอะไรให้ถูกใจผู้คนรอบข้างไปหมด นะไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านหรือว่าเพื่อนร่วมงาน สุดท้ายก็ เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะทำยังไงมันก็ไม่สามารถจะถูกใจคนได้หมด มันก็ต้องมี บ้างนะที่ไม่พอใจเราหรือว่าไม่ได้โปรดปรานเรา และที่สำคัญอย่างนึงคือว่า ละเลยความต้องการของตัวเองไป นะ บริการทุกคน แต่ว่าลืม ที่จะดูแล ร่างกายและจิตใจของตัวเอง ถ้าเกิดว่าหันมาเห็นคุณค่าของตัวเองนะ โดยการรู้จักมองตัวเองในทางบวกบ้าง รวมทั้งฟังเสียงภายในของตัวด้วย บางทีเสียงภายใน มันมีเสียงภายในออกมานะดังมาว่าเนี่ยอยากจะพักผ่อน อยากจะเป็นตัวของตัวเองบ้าง นะอยากจะมีชีวิตของตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตตามแบบคนอื่น หรือว่าใช้ชีวิตนะ สุดแท้แต่คนอื่นจะ บงการอย่างไรก็ได้ คนที่ เอาแต่ตามใจคนอื่นเนี่ยมันจะมีเสียงเรียกร้องภายใน ว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะฉัน อยากจะเป็นตัวของตัวเองบ้าง นะฉันอยากจะมีชีวิตของตัวเองบ้าง ถ้าเกิดฟังเสียงเรียกร้องแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ เกิดได้คิดขึ้นมา แล้วก็รู้จักที่จะทำตาม ความปรารถนาส่วนลึกของตัวเอง แต่ก่อนเนี่ยคนที่มีปัญหาแบบนี้ก็มักเป็นเพราะว่าถูกพ่อแม่ นะ บงการชีวิตมากเกินไปพ่อแม่กำหนดว่าจะ เรียนที่ไหนมีอาชีพอะไรมีใครเป็นคู่ครองนะ ทั้งที่ตัวเองนี่ก็ไม่อยากเรียนหมอแต่ว่าพ่อแม่ก็ ขีดเส้นชีวิตให้แล้ว อยากให้พ่อแม่รัก อยากให้พ่อแม่โปรดปรานเป็นที่รักของพ่อแม่นะก็ทำตาม สุดท้ายก็ เรียนก็เรียนได้นะแต่ว่ามันทุกข์ทรมานมากเพราะไม่ใช่วิชาที่ตัวเองชอบ จะเลือกเรียนแบบที่ตัวเองต้องการก็กลัวพ่อแม่ไม่รักกลัวพ่อแม่ผิดหวัง แล้วสุดท้ายก็ มีอาชีพสุดท้ายก็มีชีวิตที่ ไม่เคยให้ความสุขความพึงพอใจ แก่ตัวเองอย่างแท้จริง แม้เป็นหมอก็เป็นหมอ ด้วยความเครียด แม้จะเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คน สมปรารถนาของพ่อแม่แต่ว่าลึกๆเจ้าตัวก็ไม่มีความสุข แต่บางคนก็ยังสามารถที่จะ ไหวตัวทันนะ บางคนนี่ เรียนหมอนะแล้วก็เรียนได้ดี แต่ใจจริงไม่ชอบหมอหรอก แต่ว่าเรียนเพราะตามใจพ่อแม่ แต่พอเรียนจบแล้วนี่ก็เป็นหมอ ใช้ทุนได้จน หมดภาระแล้ว ก็หันไปเป็นช่างกล้องเป็นช่างกล้องอาชีพ บอกว่าที่เป็นหมอนี่ เพื่อตามใจพ่อแม่ตอนนี้จะขอตามใจตัวเองแล้วคืออยากจะเป็น ช่างกล้องอิสระช่างกล้องอาชีพ แล้วก็มีความสุขนะทั้งที่ เงินทองก็ไม่ได้มากอะไร แต่ว่าพอทำไปทำไปก็มีชื่อเสียงตามมาเองเพราะว่าทำด้วยใจรัก อันนี้เป็นเรื่องคนที่ แม้ว่าทีแรกนี่จะใช้ชีวิต ตามแบบของพ่อของแม่นะแต่ว่า สุดท้ายก็เลือกที่จะมาใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยนะที่ไม่ได้ใช้ชีวิตตามแบบของพ่อแม่แต่ว่าใช้ชีวิต นะตามแบบของเพื่อนๆสุดท้ายแต่ใครเขาจะ มีอิทธิพลต่อชีวิตของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มรู้จักฟังเสียงตัวเองนะแล้วเราก็จะกล้าที่จะบอกได้ว่าเราต้องการอะไร นะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยพอรู้จักมองบวกเนี่ย ให้การที่จะเลือกตัดสินใจชีวิตตัดสินใจใช้ชีวิตในแบบของตัวเองก็ มันก็เป็นไปได้ แล้วคนเราเนี่ยไม่ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนเนี่ย แม้ว่ามันจะไม่ใช่เป็นที่นับหน้าถือตาในสังคม เรียนเก่งได้เกรด 4 ได้เหรียญทอง นะแต่ว่าไปทำเกษตรนะไปปลูกผัก อันนี้ก็อาจจะดูเหมือนต่ำต้อยนะ แต่ว่า ทำแล้วมีความสุขและในที่สุดเนี่ยถ้าทำจริงมันก็ประสบความสำเร็จได้ แต่ว่าคนที่จะกล้าทำแบบนี้ได้เนี่ยเขา คนที่ทำแบบนี้ได้ก็ต้องกล้านะกล้าที่จะทวนกระแสสังคมแล้วก็กล้าที่จะทวน กระแสความต้องการหรือความคาดหวังของพ่อแม่ หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงมิตรสหาย คนอย่างนี้ต้องเห็นคุณค่าตัวเองจริงเราเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ถ้ายังไม่เชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยคอย ลู่ตามลมนะคอยแคร์สายตาของผู้คน ตั้งแต่พ่อแม่จนถึงเพื่อนฝูงมิตรสหายเนี่ย อันนี้เนี่ยต้องเริ่มต้นจากการที่จะต้องเห็นคุณค่าตัวเองซะก่อนเกิดความภูมิใจในตัวเองซะก่อน นะแล้วการที่จะเลือกใช้ชีวิตของตัวเองก็จะเป็นไปได้ และที่สำคัญอย่างนึงก็คือต้องตระหนักถึงความจริงนะ ว่า ในโลกนี้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่ทุกคนเนี่ย จะชอบเราหมดจะโปรดปรานเราทุกคน ถ้าใครที่ปรารถนาจะให้ทุกคนรักเรา อันนั้นเรียกว่าไม่เข้าใจความจริงของโลกนะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ในโลกนี้มันต้องมี บางคนที่ไม่เข้าใจเรา มันมีบางคนที่ ไม่ได้ชอบเรานะอาจจะชังเราด้วยซ้ำมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะมีทุกคนรักเราหมด คนที่ปรารถนาจะทำตัวให้เป็นที่รักของทุกคนหรือคนทั้งโลกเนี่ย จะไม่มีทาง สมหวังและจะไม่มีทางมีความสุขเลย แต่ถ้ายอมรับเสียตั้งแต่ต้นว่าเนี่ย มันย่อมมี คนบางคนนะที่ไม่เข้าใจเรา ไม่ว่าเราจะทำถูกทำดีแค่ไหนก็มีบางคนที่ อาจจะถึงขั้นเกลียดเราด้วยซ้ำที่จริงอย่าว่าแต่เลยนะ บุรุษที่ประเสริฐสุดเนี่ยอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ยังมีศัตรูมากมาย ยังมีคนที่ ไม่ใช่แค่นินทาว่าร้าย แต่ถึงกับใส่ร้ายแล้วก็มุ่งร้ายเอาชีวิตเลยทีเดียว อันนี้การอยู่ในโลกนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันต้องมีทั้งคน ชอบและคนชัง คนโบราณเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ ผืนหนังเนี่ยมันนิดเดียวนะแต่ผืนเสื่อนี่มันใหญ่ อันนี้ก็หมายความว่าเนี่ย มันธรรมดามากนะที่จะมีคนรักเราไม่มากนะแต่จะมีคนชังเราเยอะ หรือจะหมายความว่าเนี่ยเวลาเขารักเราเขาก็รักนิดเดียวแต่เวลาเขาชังนี่เขาชังมาก นี่เป็นธรรมดา ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมความจริงแบบนี้ได้เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเนี่ย มันป่วยการนะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรักเราหมด นะ เราจะเริ่มยอมรับความจริงได้ว่า ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนทำตัวถูกต้องอย่างไรก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบเรา นะคนที่ชังเรา ซึ่งในแง่หนึ่งก็ถ้าเรารู้จักทำใจแบบนี้ได้ก็จะมีความสุขนะ ที่จริงการฝึกใจนะการฝึกตนนะอย่างหนึ่งทางพุทธศาสนาเนี่ย ก็คือการฝึกให้มีจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวอะไรในอะไรไม่หวั่นไหวในโลกธรรมอย่างที่เพิ่งสวดเมื่อสักครู่เนี่ย จิตของผู้ใดอโลกธรรมถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหว นะไม่เศร้าโศกไร้ธุลีกิเลส หมายความยังไงนะหมายความว่า ในโลกธรรมที่หมายความว่า นินทาก็ดีสรรเสริญก็ดี แม้จะมีคนนินทาหรือแม้จะมีคนไม่ชอบ จิตใจก็ไม่หวั่นไหว นะ แต่ปุถุชนมันก็ต้องมีความหวั่นไหวนะเพราะยังมีอัตตาตัวตน พอมีอัตตาตัวตนแล้วปล่อยให้อัตตาตัวตนมันครองใจเนี่ย มันก็จะเป็นทางของอัตตาอัตตามันต้องการอะไรอัตตามันต้องการคนชม ต้องการ ความชื่นชมสรรเสริญ ต้องการคนชมว่าเราเก่งเราดี นะ แต่ว่า หากว่า ลองเจอกับคำนินทาว่าร้ายบ้าง ถ้าคนที่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาในตัวกูเนี่ยมันก็จะหวั่นไหว นะ แต่ถ้าเราลองมองว่าไอ้สิ่งที่มาเป็นเครื่องฝึกเรา ไม่ให้ ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในหน้าตาของตัวเอง เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าเรามีความยึดมั่นถือมั่นมากน้อยเพียงใด ก็ดูจากเวลามี คำนินทาว่าร้ายมากระทบหรือว่าเวลา มีสายตาของใครบางคนที่ ไม่ได้มองเราด้วยสายตาที่เป็นมิตร และจิตใจเราก็ยัง มั่นคงเป็นปกติได้ ไอ้การที่มีคนไม่ชอบเราเนี่ยหรือมีคนเขานินทาเราเนี่ยมันเป็นของดีนะ มันเป็นเครื่องฝึกจิตของเราว่าเรายังมีความยึดติดในตัวตนไหม คนบางคนเนี่ยเขาทำอะไรโดยที่ไม่แคร์สายตาผู้คน แต่จริงๆเนี่ยเขาแคร์นะ แม้เขาบอกว่าไม่แคร์เนี่ย เขาทำอะไรตามใจตัวเองโดยที่ไม่แคร์สังคม แต่ถ้ามีใครมาว่าร้ายเขาก็จะโกรธมากเลย หรือว่ามีใครแค่มามองหน้าเขา เขาก็จะโมโหเลย อันนี้ก็ยังเรียกว่าแคร์นะเพราะยังมีความหวั่นไหว ถ้าไม่หวั่นไหวเนี่ยคือว่าแม้จะมีคนมอง ในทางลบมีคนว่าร้าย จิตใจก็เป็นปกติไม่ได้โกรธชังเขาเลยไม่ได้โกรธไม่ได้ชังเขาเลย เขาจะมองลบมองร้ายยังไงก็ไม่ได้เกลียดเขา ไม่ได้รู้สึกลบเป็นการตอบโต้ ซึ่งต่างจากคนที่ บอกว่าฉันไม่แคร์โลกนะฉันไม่สนใจใคร นะแต่ว่าพอมีคนพอได้ยินเสียงคนมานินทาว่าร้าย โมโหเดือดดาลนะ อันนั้นเรียกว่ายังแคร์อยู่นะ เพราะว่าจิตใจยังหวั่นไหว ถ้าไม่หวั่นไหวแท้จริงก็คือว่า ไม่โกรธเขาเลยนะเขา จะชังเราอย่างไรเขาจะเข้าใจเราผิดอย่างไร ฉันก็ไม่โกรธ เพราะว่า ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นในหน้าตาหรือยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี่มันน้อยลงมาก นะแล้วเราก็ฝึกได้นะฝึก ในเรื่องของการคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนด้วยการที่ ไปเจอกับบททดสอบ เช่นเห็นคน ที่เขาไม่ชอบเรา ทั้งที่เราก็ทำความดีแต่เขาไม่ชอบเราก็เป็นเรื่องของเขา แล้วเราก็ไม่ได้โกรธเขาด้วย ต่อไปเนี่ยไม่ใช่แค่คนชังนะ แต่ว่าเวลาทำดีก็ไม่ได้แสวงหาคำชื่นชมสรรเสริญจากใคร ทำดีเพราะว่ามันเป็นความดี แต่แน่นอนนะการทำความดีบางครั้งเนี่ยหลายคนก็ต้องการคำชื่นชมสรรเสริญ นะอันนี้เพราะว่า ยังอยู่ในอำนาจของอัตตา ที่มันต้องการ การพะเนาพนอ แต่ถ้าเราต้องการฝึกอัตตานะ ไม่ยอมตกเป็นทาสของอัตตาก็ต้อง ลองฝึกว่าเนี่ยเราจะไม่แสวงหาความชื่นชมสรรเสริญ ทำดีก็ไม่อวด นะได้รางวัลก็ไม่ได้ประกาศ นะ อันเนี้ยใหม่ๆเนี่ยมันหลายคนจะรู้สึกโอ้มัน อัดอั้นตันใจนะมีคนชมเราก็อยากจะประกาศให้โลกรู้ ทำดีก็อยากประกาศให้โลกรู้ อันนี้มันเป็นแรง ผลักดันของอัตตาหรือมานะ ที่ต้องการคำชื่นชมสรรเสริญ การทำดีแล้วไม่มีคนชมก็เป็นทุกข์ นะไม่พอใจ โพสต์ข้อความดีๆแล้วไม่มีคนกดไลค์ก็ มีความรู้สึกกังวลมีความรู้สึกไม่สบายใจ อันนั้นเป็นทุกข์ของอัตตานะ ซึ่งถ้าว่า เราแสวงหาคำถ้าว่าเราเป็นทาสอัตตาเราก็จะแสวงหาคำชื่นชมสรรเสริญ นะ อยู่ร่ำไป พระเจ้าได้ตรัสนะตรัสเตือนพระนันทิยะตรัสสอนพระนันทิยะว่าเนี่ย ผลแห่งความดีย่อมเป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณา แล้วหลงไหลเพลิดเพลินจนประมาทมัวเมา ผลแห่งความดีคืออะไรนะก็คือลาภสักการะ ทำความดีแล้วเนี่ยนะบางทีมันมีลาภสักการะตามมา แต่ว่านั่นเป็นโทษนะ ถ้าไปยึดติดเพราะไม่พิจารณาหรือไม่มีสติเนี่ย มันก็ทำให้เรานะเป็นทุกข์ได้ง่าย เพราะพอติดในลาภสักการะ พอไม่ได้ต่อไปไม่ได้ลาภไม่ได้สักการะไม่ได้คำชื่นชมสรรเสริญก็มีความทุกข์ แต่ถ้าเกิดว่าเรา มีสติมีปัญญา ทำความดีแล้ว ไม่ได้สนใจลาภสักการะหรือถึงมีถึงเกิดขึ้น เราก็ไม่ยึดติดนะ เพราะใจไม่ได้แสวงหาตั้งแต่ต้น มันก็ ยากที่จะตกเป็นทาสของโลกธรรมได้ ดังการที่เรา พยายามฝึกจิตให้ มีความมั่นคงไม่หวั่นไหวในโลกธรรมไม่ว่าจะฝ่ายบวกฝ่ายลบเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่จะช่วยทำให้เรามี จิตใจที่ปกติแล้วก็มีความสุขได้ง่าย แต่ถ้าหากว่า เรายังหวั่นไหวในโลกธรรม ใครตำหนิหรือใครมองเราในทางลบก็ เป็นทุกข์ ใครชื่นชมก็ปลื้มอกปลื้มใจ ในแบบนี้ก็ยังเรียกว่ายัง ตกเป็นทาสของโลกธรรมได้ง่าย และที่จริงก็ยังแสดงว่ายังเป็นตกเป็นทาสของอัตตาตัวตน